ครับผมเปาวิงโคนะครับ หลายๆท่านนะครับที่ประสบปัญหาปลาป่วยจากคุณภาพน้ำไม่ดีนะครับเราก็มีหนึ่งตัวช่วยดีๆนะครับ นี่เลยครับเครื่องวัดค่า pH น้ำนะครับ โดยในกล่องนะครับ เราก็จะมีตัวเครื่องวัดค่า pH นี่นะครับหนึ่งเครื่องนะครับเราก็จะมีนี่สามซองนี้นะครับนี่ตรงนี้จะเป็นค่า pH ต่างๆนะเพื่อเจนเครื่องให้มันตรงกันนะครับ การตั้งค่าของเจ้าเครื่องวัดคุณภาพน้ำ five in one นะครับ เริ่มต้นจากการกดไปที่ปุ่ม power หนึ่งครั้งนะครับ เริ่มต้นมาจากที่ Microflex per cm นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของการไฟฟ้าผ่านน้ำนะครับ มาที่โหมดถัดไปนะครับ จะเห็นว่าหน่วยเป็น ppm นะครับ อันนี้จะเป็นค่า ที ดี เอส นะครับ คุณภาพน้ำที่ดีนะครับควรอยู่ที่ ห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ นะครับ ไม่ควรเกิน สองร้อยห้าสิบ นะครับ ต่อไปที่โหมดถัดไปนะครับ อันนี้จะขึ้นเป็นหน่วยเรื่องของความเค็มนะครับ ค่าความเค็มควรไม่เกิน แปด ppm นะครับ โหมดถัดมานะครับก็เป็นเรื่องของความเค็มอีกนะครับ อันนี้เราจะวัดเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะครับ ไปที่โหมดถัดไปนะครับ อันนี้จะเป็นค่า pH น้ำนะครับ จะมีค่าความเป็นกรดความเป็นด่างนะครับ ค่าที่ดีนะครับควรอยู่ที่ หกจุดห้า ไม่เกิน แปดจุดห้า นะครับ และด้านล่างของจอนะครับ ก็มีค่าองศาของน้ำอยู่นะครับ จะได้รู้อุณหภูมิน้ำนะครับ อุณหภูมิน้ำที่ดีนะครับ ควรไม่เกิน สามสิบ องศานะครับ ยิ่งต่ำยิ่งดี ยิ่งเย็นยิ่งดีนะครับ ปลาคาร์ฟยิ่งชอบนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำการวัดค่า pH น้ำในบ่อของ P&N Koi กันนะครับ เป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ถึงเรากดเปิด power เลยนะครับ แล้วก็จุ่มลงไปนะครับ ให้ประมาณสีน้ำเงินนะครับ น้ำจะได้ลึกๆหน่อยระวังเข้าฐานนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยค่า pH อยู่ที่ประมาณเจ็ดกว่านะครับ ค่า pH ที่ดีควรอยู่ระหว่าง หกจุดห้า ไม่เกิน แปดจุดห้า นะครับ แล้วค่าอุณหภูมิในน้ำนะครับ ยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดแปด นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะที่สนใจในเครื่องวัดคุณภาพน้ำดีๆแบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ เว็บพินโครวมถึงเพจพินโคนะครับ ผลิตภัณฑ์ดีขนาดนี้อุดหนุนกันสิครับ